อนุญาตนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เป็นวันเกิดคุณแม่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนนาน เป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ ก็แหม่มขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกคนในห้องนะคะ กล่าวอวยพรให้คุณแม่นะคะ วันนี้เป็นวันดีคุณแม่ของเราสวยนะคะ ลูกๆก็จะร่วมกันร้องเพลง ขอทุกคนร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณแม่เลยนะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขค่ะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครั้งเดียวพอ ไม่ต้องหวังหลายครั้ง
ก็ให้คุณแม่มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนนาน คุณแม่อยากจะพูดอะไรสักนิดนึงไหมคะ
ขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่มาวันนี้โอ้โหดีใจมากเลยค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพแข็งแรง รวยๆเลย
ค่ะ มีหลายท่านนะคะ ก็มีน้ำใจที่จะมอบของคุณแม่ ขอเข้าแถวเป็นกลุ่มเลยนะคะ ช่วยกันเป็นกลุ่ม ช่วยกัน อันนี้เป็นความเต็มใจของลูกศิษย์เองนะคะ ไม่ได้มีบังคับอะไร เป็นความเต็มใจของลูกศิษย์ที่อยากจะอวยพรให้แม่นะคะ ก็มอบกันไป ถ่ายรูปกันไป สวยงาม ยิ้มสวยๆค่ะ
ถ่ายด้านโน้นด้วยค่ะ ถ่ายด้าน
ที่ เอาเขาถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จหรือยังคะรอบแรก เดี๋ยวจะได้มีรอบสอง มีอีกหลายท่านรอมอบอยู่นะคะ ขึ้นทางนู้นเลยค่ะขึ้นทางนู้นอย่าตัดหน้าไปทางนู้นไปทางนู้นอ้อมทางนู้น ข้างละสองได้ อ๋อได้ได้ได้อ๋อกลัวจะไม่เห็นภาพไม่สวยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย อ้าวมาเลยค่ะมาเลยค่ะใครอยากมอบ น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่อวยพรให้คุณแม่มีความสุข
ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้วย
ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ ก็ร้องเพลงกันต่อเลยนะคะสนุกสนานกันต่อ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมอวยพรให้คุณแม่ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ